ตรัยโศก เล่าเรื่อง ปอบลองเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าแทบทุกคนย่อมรู้จัก บางให้คำนิยามว่าเป็นอสุรกาย เป็นปีศาจ ชอบกินของสด เครื่องในสัตว์หรือมนุษย์ เป็นผีประจำถิ่นของภาคอีสานครับ เป็นผีพื้นบ้านที่เชื่อกันว่าเกิดจากคนที่เล่นของเล่นคุณไสยแล้วเกิดผิดคลำหรือข้อห้ามของครูบาอาจารย์ ไม่ก็เป็นการรับสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับผีกะของทางภาคเหนือ ซึ่งผีชนิดนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเข้าสิงคนอื่นทำให้เกิดอาการต่างๆนานาที่ผิดแผกไปจากอุปนิสัยเดิมของเจ้าตัว ทว่าที่พบเห็นในส่วนใหญ่คือการที่กินเท่าไรก็ไม่อิ่ม ชอบกินของสดของคาว เรียกร้องจะกินของดิบ มีอาการก้าวร้าว ไม่ก็ทำให้เจ็บป่วยจนสุดท้ายก็ตายลงอย่างเป็นปัจจุบันทันด่วน เหล่านี้คืออาการที่พบเห็นได้และจะรู้ได้ทันทีว่าถูกปอบสิงครับเมื่อญาติพี่น้องพบว่าคนในครอบครัวเนี่ยถูกรังควานโดยปอบร้ายก็มักจะเชิญผู้มีวิชา หรือที่เรียกว่าหมอธรรมหมอผีมาขับไล่ ส่วนจะได้ผลหรือไม่นั้นก็สุดแท้แต่ว่าผู้มีวิชานั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน เก่งมากก็สามารถขับไล่ปอบที่สิงร่างให้ออกไปได้ แต่หากปอบแกร่งกว่า หมอผีหมอธรรมหรือผู้มีวิชาก็พ่ายแพ้ไปครับ และนอกจากจะไล่ผีไม่ได้แล้วเนี่ยกลับเป็นตัวของหมอทั้งหลายนั่นเองละครับที่จะโดนเล่นงานไปด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหญิงชรานางหนึ่งครับที่เป็นที่พูดถึงในฐานะคนเลี้ยงปอบและเคยสร้างความหวาดกลัวให้แก่หมู่บ้านที่อาศัยอยู่เนี่ยจนแทบร้างลง แกชื่อยายดำครับเป็นชาวบุรีรัมย์มีชีวิตอยู่อย่างลำพังมานับแต่สมัยสาวๆด้วยพื้นที่ของจังหวัดที่เป็นที่พูดถึงในฐานะที่มีของแรงนะครับเชี่ยวชาญเรื่องคาถาอาคมและการเล่นคุณไสยแม้จะไม่ใช่ที่หนึ่งในไทยแม้จะไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะต้องเป็นคนเล่นของมีอาคมแต่หากพูดถึงจังหวัดในแถบภาคอีสานใต้เนี่ยบุรีรัมย์ก็ติดอันดับในการเป็นที่กล่าวถึงอยู่ไม่น้อยเช่นกัน ยายดำมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับซึ่งผมจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกลงไปทั้งชื่อแล้วก็ที่ตั้งนะครับ ในหมู่บ้านนั้นแกเป็นอีกหนึ่งคนที่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะหวาดกลัวเพราะอย่างที่กล่าวมาข้างต้นครับว่าไม่ใช่ทุกบ้านที่จะเป็นอย่างแกที่จะเป็นคนเล่นของเล่นอาคมนะครับ มีหลายคนให้ข้อมูลว่ายายดำเนี่ยแกเชี่ยวชาญเรื่องของเขมรเป็นที่สุดลองว่าใครทำให้แกไม่พอใจเนี่ยเป็นทำของใส่ให้ได้เจ็บปวดหรือไม่ก็ถึงแก่ความตายที่สำคัญอาคมของแกเนี่ยแกร่งมากพอที่จะป้องกันตัวเองเมื่อถูกทำบ้าง เรียกว่าเป็นจอมขมังเวทหญิงคนหนึ่งนั่นก็ดูจะไม่เกินความจริงนัก ในหมู่ชาวบ้านที่เกลียดชังยายดำเนี่ยมีไม้เบื่อไม้เมานางหนึ่งครับชื่อว่านางสีรายนี้เนี่ยพบหน้ากันไม่ได้เลยเป็นสาปแช่งด่ากราดอย่างเอาเป็นเอาตายด้วยว่านางสีเนี่ยปักใจเชื่อว่ายายดำนี่แหละที่เป็นคนทำของใส่ผัวของนางจนตายไปนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนานหลายปีครับผัวนางสีเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หากแต่เจ้าตัวออกจากขี้อวดแล้วก็เบ่งในอำนาจจนหลายคนเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าตั้งท่าจะปรับนั่นเปลี่ยนนี่ในหมู่บ้านตั้งแต่ยังไม่ได้นั่งตำแหน่งและหนึ่งในเรื่องที่ทำให้หลายคนไม่พอใจคือผัวคือผัวนางสีเนี่ยคิดจะปรับโครงสร้างหมู่บ้านขับไล่ใครก็ตามที่ขึ้นชื่อว่ามีอาคมให้ไปอาศัยอยู่ที่อื่น กดดันทุกวิถีทางให้คนเหล่านั้นเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ซ้ำยังมีคนคล้อยตามถึงขนาดแบ่งแยกไม่ยอมขายของให้กับคนที่ขึ้นชื่อว่ามีอาคมก็มีมาแล้วนะครับ นานวันเข้าเนี่ยความคิดริอ่านที่จะปรับความเป็นอยู่ของหมู่บ้านก็ส่งผลร้ายขึ้นเสียงได้แตกออกเป็นสองฝั่งครับเพราะคนที่มีดีติดตัวกล่าวคือมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับความเร้นลับหรือว่าคาถาอาคมที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยก็มีทำนองว่าข้าอยู่ของข้าดีๆไม่มีใครมายุ่งข้าก็ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครทำนองนั้นนะครับแล้วก็นายดำเออและยายดำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น แม้ภาพลักษณ์จะเป็นหญิงที่มีรอยสักอักขระยันเต็มตัวเลยแต่แกก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครก่อน ไอ้ที่ตายตกตามกันอย่างเป็นปริศนาและเชื่อว่ายายดำเป็นผู้กระทำน่ะก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มักดูหมิ่นแกก่อนด้วยสารพัดวิธีทั้งสิ้น และหากจะพูดกันจริงๆครับก็ยังไม่มีหลักฐานที่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่าแกเป็นคนทำจริงๆเพียงแต่ทึกทักกันไปเองเท่าตามรูปการเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ผัวนางสีจะตายอย่างปัจจุบันทันด่วนราว สองสาม วันครับผัวนางสีกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งยังบุกไปที่บ้านของยายดำ รื้อค้นข้าวของและก็รื้อบ้านจนระเนระนาดโดยให้เหตุผลว่ายายดำเนี่ยเลี้ยงปอบร้ายเอาไว้และปล่อยให้ไปหากินโดยลักเอาสัตว์เลี้ยงจำพวกเป็ดไก่ในเล้าของชาวบ้านไปจนเป็นที่เดือดร้อน ตัวยายดำเนี่ยทำได้แค่ยืนดูผัวนางสีกับคนที่ร่วมมือกันพังบ้านของตัวเองจนเหลือแต่โครงไม่สามารถโต้เถียงหรือปฏิเสธใดๆแก่คนที่ไม่คิดจะเชื่อได้ ทำนองว่าพูดไปก็เท่านั้นครับคนไม่เชื่อย่อมไม่ฟังกันอยู่แล้วความหดหู่คือกลุ่มของผัวนางสีเนี่ยทำตัวเป็นอันธพาลหรือข้าวของด่าทอจนเป็นที่พอใจแล้วก็จากไปครับทิ้งให้ยายดำเนี่ยต้องจัดการซ่อมแซมบ้านตามมีตามเกิด โดยที่ทุกคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างนะครับล้วนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสายตาแห่งความข้างแค้นของยายดำเนี่ยดุร้ายปานพญาเสือเลยทีเดียว หากแต่แกเลือกเงียบปากไม่พูดเลยจนคำเดียวครับคนรื้อจากไปแกก็ก้มหน้าก้มตาซ่อมบ้านเอาให้พอซุกหัวนอนได้เท่านั้น หลังจากนั้นไม่เกินสามวันครับเสียงเออาก็มาจากบ้านของนางสีดึงความสนใจให้ชาวบ้านเนี่ยไปดูกันภาพที่เห็นคือผัวนางสีนอนดิ้นพร่านเป็นปลาถูกทุบหัวเลยสำรอกเอาเลือดเสียที่มีตะขอเบ็ดปนออกมาด้วยกองโตเลยครับซ้ำตามเนื้อตัวยังมีอาการนูนในลักษณะที่ชัดเจนว่าเป็นตะปูคดๆงอๆแล้วก็ตะขอเบ็ดวิ่งพร่านอยู่ใต้ผิวหนังราวกับมีชีวิต ดิ้นทุรนทุรายอยู่อึดใจใหญ่ก็สิ้นลมอย่างน่าอนาถตรงชานเรือนนั่นเองครับและก็ไม่ทราบด้วยความเชื่อใดนางสีเนี่ยมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของยายดำแน่นอนแม้ชาวบ้านหลายคนจะบอกว่าไปปักใจเชื่อแบบนั้นก็ดูจะเป็นการใส่ร้ายกันเกินไปนัก เพราะว่าคนที่ผัวนางสีไปทำให้เจ็บแค้นน้ำใจนะมีไม่น้อยเหมือนกัน นับตั้งแต่วันนั้นครับนางสีพบหน้ายายดำเป็นไม่ได้เลยทั้งแช่งทั้งด่าฝ่ายยายดำเนี่ยกลับไม่ตอบโต้ครับตีตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนไปเสีย แบบนั้นในที่นางสีจะเลิกให้ความสนใจ กลับเหมือนสุมไม้เชื้อใส่กองไฟให้ลุกโชนขึ้นความไม่พอใจเนี่ยยกระดับถึงขั้นนำของเน่าเสียไปปาใส่บ้านของยายดำอย่างตั้งใจเลยครับ ญาติพี่น้องของนางสีเนี่ยห้ามอย่างไรก็ไม่มีฟัง ถึงอย่างนั้นเนี่ยยายดำก็ยังเลือกที่จะไม่ไม่ตอบโต้นะครับคราวใดที่พบนางสีเนี่ยยายดำก็จะเลือกเลี่ยงไม่เดินสวนกันซะแต่ก็ยังถูกตามด่ากราดปานโกรธแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อนเลย กระทั่งจุดแตกหักมาถึงครับมนุษย์เนี่ยย่อมมีโทสะอยู่เป็นพื้นฐานของนิสัยความอดทนของยายดำก็มาถึงขีดจำกัดครับเมื่อวันหนึ่งขณะที่ยายดำก้มหน้าก้มตาหาปลาในห้วยเล็กๆฝั่งตรงข้ามกับเรือกสวนและนาของชาวบ้านที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่สาธารณะใครอยากใช้สอยอย่างไรก็ได้ขอเพียงไม่ครอบครองเป็นของตัวเองแต่นางสีเนี่ยไม่ยอมครับพอเห็นยายดำก้มๆเงยๆก็ปรีเข้าไปยกเท้าถีบจนล้มคว่ำไม่พอยังฟาดเข้าไปที่ใบหน้าด้วยจอบเต็มๆเลยครับ และแม้จะไม่มีบาดแผลแต่ว่าสายตาของยายดำที่แดงก่ำเนี่ยก็บอกถึงความเจ็บปวดและโกรธแค้นได้มากทีเดียวแกพูดออกมาสั้นๆเท่านั้นครับแต่ก็เล่นเอานางสีถึงกับชะงักหน้าซีดไปในทันทีจากนี้ระวังเงาหัวมึงให้ดี ตกเย็นนั้นครับนางสีก็ล้มเจ็บจับไข้บ่นว่าร้อนเดี๋ยวก็บ่นว่าหนาววันต่อมาและต่อๆมาอีกเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นครับไม่อยากทำสิ่งใดเลยนอกจากเอาแต่นอนอย่างเดียวข้าวปลาไม่กินขับถ่ายเรี่ยราดอยู่บนเบาะนอนนั่นเองครับร้อนถึงญาติพี่น้องต้องสลับกันอยู่โยงเฝ้าเป็นที่เดือดร้อนและเอือมระอากันทั่วหน้าเลยครับ นานวันเข้าเนี่ยนางสียิ่งผายผอมลงข้าวปลาไม่กินมีแต่น้ำหยอดปากพอให้ไม่ให้แห้งผากเท่านั้นแต่นางสีกลับไม่ตายครับอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนในสภาพนั้น ญาติพี่น้องเนี่ยเริ่มพูดกันว่าแบบนี้เห็นจะไม่มีอย่างอื่นแล้วล่ะ คงถูกของไม่ก็ถูกผีกินเข้าแล้วแต่ผีที่ไหนกันล่ะที่มากินแล้วใครกันล่ะจะมาทำของใส่ หวยก็ไปออกที่ยายดำนั่นเองครับเพราะว่าเคยมีเรื่องพิพาทกันมาก่อนแล้ว เมื่อลงความเห็นว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็พากันตรงไปที่บ้านยายดำครับบอกแกให้ปล่อยนางสีไปเสีย อย่างน้อยก็เป็นคนบ้านเดียวกันอย่าทำนางเลยทว่าก็อย่างที่แล้วมานั่นเองครับยายดำเนี่ยไม่ปริปากพูดคำใดเลยนั่นจึงยังความโมโหให้กับญาติของนางสี สติหลุดถึงกับขู่ฆ่าว่าหากนางสีตายไปเนี่ยยายดำก็อย่าคิดว่าจะรอด จังหวะนั้นเองครับบรรดาญาติพี่น้องที่ยกขยงไปกลับต้องเป็นฝ่ายหน้าถอดสีซะเองเมื่อนางสีขู่กลับด้วยสายตาดุดันทว่าเย็นชาเดาใจไม่ออก จนต้องพากันกลับพร้อมกับอาการร้อนๆหนาวๆตามๆกัน ดึกคืนเดียวกันนั้นครับขณะที่ญาติคนหนึ่งนอนเฝ้านางสีอยู่เนี่ยทั้งที่เป็นฤดูร้อนนะครับแต่ว่าอากาศกลับแห้งเย็นแล้วก็มีความกดดันจนผ่านให้หนาวสะท้านมือเท้าเย็นเฉียบ ในจังหวะที่ญาติคนนั้นเนี่ยลุกขึ้นนั่งหมายจะฉวยเอาผ้าห่มมาคลุมกายครับเหลือบไปยังเบาะนอนของนางสีแล้วก็ต้องสะดุ้งโหยงเลยเมื่อเห็นว่านางสีเนี่ยลุกขึ้นนั่งโดยมีร่างของใครอีกคนนั่งยองๆประจันหน้าและกำลังอ้าปากอมศีรษะของนางสีเข้าไปกว่าครึ่งหัวแล้วครับ และในขณะเดียวกันนางสีเองก็พยายามขัดขืนหากแต่ดูเหมือนจะไร้เรี่ยวแรง ร่างที่ว่าเนี่ยค่อยๆกลืนหัวของนางสีเข้าไปช้าๆคล้ายกับงูกลืนเหยื่อครับ แล้วก็ยังกรอกตามองญาติคนนั้นราวกับจะยิ้มเยาะ เท่านั้นเองครับญาติคนที่ว่าก็เอะอะร้องเรียกให้คนในบ้านมาช่วยกันทว่าเมื่อไฟสว่างขึ้นเนี่ยภาพที่เห็นกลับเป็นนางสีที่นอนอยู่บนเบาะปราศจากวี่แววของใครคนอื่นอยู่ด้วยแล้วเช้าวันต่อมาครับนางสีก็สิ้นลมเงียบๆร่างผายผอมกลับส่งกลิ่นเน่าคละคลุ้งจนญาติญาติโก่งคออาเจียนปานว่านางตายมาแล้วนานหลายวันเสียอย่างนั้นครับ ต่อมาคนที่พบกับความสะพรึงก็เป็นญาติคนนั้นนั่นเองครับหลังจากพบภาพนั้นแล้วก็ยืนยันกับใครต่อใครว่าไม่ได้ตาฝาดญาติคนนั้นก็ล้มเจ็บลงอาการเดียวกับนางสีไม่มีผิดเลยครับนอนสมไม่ยอมกินข้าวปลาแล้วก็เริ่มผายผอมลงอย่างรวดเร็ว ซ้ำบางคืนยังละเมอเพ้อพกพูดไม่เป็นภาษาฟังแล้วคล้ายจะเป็นบทสวดอะไรสักอย่าง ลูกเต้าเนี่ยเข้าหน้าไม่ติดเลยครับเพราะว่ากลัวเนื่องจากดึกดื่นบางคืนเนี่ยเจ้าตัวจะนั่งยองๆซุกหน้าจนใบหูเนี่ยติดเข่าเลยครับโยกตัวไปมาแสยะยิ้มมองไม่นานก็ตายลงตามนางสีไปแล้วก็สภาพศพเนี่ยไม่ต่างกันแห้งผอมแต่ว่ามีกลิ่นเน่าคละคลุ้งไปหมด ความตายมาเยือนญาติพี่น้องของนางสีทั้งฝั่งผัวและฝั่งนางเองแบบติดต่อกันครับคนนี้ตายคนต่อไปป่วยและเมื่อตายลงก็จะมีคนป่วยอีกเป็นแบบนี้อยู่ครึ่งปีเล่นเอาแทบหมดตระกูลเลย กระทั่งคนที่เหลืออยู่ในเชิญพระมาทำพิธีปัดรังควานนั่นเองครับความตายจึงหยุดลงพร้อมกับที่ยายดำเนี่ยหายออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เมื่อใดเนี่ยไม่มีใครรู้ ญาตินางสีและคนในหมู่บ้านต่างเชื่อกันว่านี่แหละครับเป็นฝีมือของยายดำของจริงเพราะทุกคนที่ตายไปเมื่อไล่เลียงดูแล้วเนี่ยต่างก็เป็นคนที่เคยไปรื้อบ้านของแกไม่ก็เป็นลูกคู่ช่วยนางสีด่าและขับไล่ยายดำ ทั้งนั้นนั่นเองครับ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องตรัยโศก เล่าเรื่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ